อยู่ดีๆเธอก็มาทำไม่ใช่
อยากดูสไนครับพี่
อยากดูสไนอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะเรียกว่าเงินในบัญชีเนี่ยไม่ต้องฟื้นกันเลยทีเดียวครับพอกำลังจะพุ่งอารมณ์เหมือนคนจะล้มแล้วก็โดนช้อนขึ้นมาต่อยต่อแต่ไม่เป็นไรครับขอมาแล้วเราก็จัดให้ได้อย่างที่บอกครับเงินมันซื้อเราไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่มากพอ sniper ที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือ AR 30 นั่นเองนะครับเป็นปืนโปรดผมเลยแต่ถามว่ามันดีกว่า AX ยังไงด้วยน้ำหนักของมันแล้วก็ความคล่องตัวของมันนั่นเองครับโดย damage กระสุนเนี่ยถ้าเข้าอกเข้าหัวนี่ก็ตายหมดครับถ้าใช้เป็นเจาะ6เนี่ยมันเลยตอบสนองผมได้ดีกว่าครับเพราะว่าด้วยน้ำหนักความคล่องตัวของมันที่เบามากๆเนี่ยเวลาโยกหยุดโยกอะไรเนี่ยมันง่ายครับขึ้น scope ก็ไหวแต่เป็น AX นี่แรงก็จริงครับแต่ยิงพลาดมานี่ศัตรูรู้จุดก็ชิบหายกันเลยทีเดียวและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม Line @AppleMint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย ไหนไม่เห็นมีใครเลยประภาคารหรือเปล่าวะ
อยู่ใต้เตียงผม
เออใช่ใช่ใช่มึงเสร็จอย่างนี้เสร็จเลย รอมัน
ตาย
เรียบร้อย
ตายแล้ว
เหลืออีกตัวปะหมดแล้วเหรอ
ตายสองตายสองตายสอง
เฮ้ยยังมีอีกมีอีกเมื่อกี้เสียงเดิน
โอ้ครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามา
ไม่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเดินอีกอะไหนวะ นั่น
ทำงานอะไรกับพี่คิงหรอครับ
เอ้ยหลัง ผม
ผมเองไอ้ตัวนี้ผมเองผมเอาเอง มึง เอาไม่ตาย <laughs> ผมเอาเองผมไอ้สัตว์มึงฆ่าเพื่อน
กับคนอื่นเธอบอกเต็มที่กับผมเธอบอกให้เต็ม
ไอ้เหี้ยฟันอย่างนานนะกว่าจะตายอ่ะ
หลังมัน
แล้วเพื่อนผมไปเอาสุดแล้วพอผมบอกขอไม่จริงไง <laughs> ว่าวิ่งวนอ่ะ รอเพื่อนเย็บแผลก่อนครับรอเพื
มาเร็ว่
อนเย็บแผลก่อนแม่เกือบได้เห็นโศกนาฏกรรมแล้วฮะ
ไปแล้วกัน
ผมเข้ามาแล้วเนี่ย
ผมไปแล้วกัน
อ๋อบอดยิงบอดไม่ตายเหรอวะ
สายแล้วบอล
เต็มเลยข้างหลัง
หน้าเรา
อะไรวะเนี่ย
ไปคลังแสงหน่อยครับพี่
ทำไมมีแต่คลังแสง20 บาทเนี่ยโอ้โหน้องชายเอ้ย แป๊บนึง
ไม่รวยจริงทำไม่ได้
หนุ่มใจเย็น
ตายหนึ่ง
วัน
เออ
ตายปะวะไม่ตายเหรอวะ
ไม่ได้ดีแล้ว โอ้ย
มาโดนผมไปเจ็บมาโดนผมไปเจ็บมากอะเมื่อกี้คือแบบ
เรียบร้อยกู
สนุกน็อกสนุกน็อกสนุก น็อก เออต้องตาย
ไม่ตายเดี๋ยวผมเอามันเองไอเนี่ย มาไปข้างหน้าแล้วมาไปข้างหน้าแล้วมันกลัวผมจัดอะ ผมได้กลิ่นความกลัวมันไอ้นี่น่าจะไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วด้วย กลิ่นแบบเปรี้ยวๆนะ
โอ้
ไหนวะ แหนกูแย้มแล้วแย้มอีกไอ้เหี้ยจะปก92เด้งเลยนะ มันก็ไม่ยอมออกสักทีเฮ้ย
มันอยู่
อันนี้ เออตายโอ้โห
ว่าง ยังไม่ยังไม่
มอสตีนี้เดินตีนี้เดิน
โอ้ยเข้าหัว
ไอ้เหี้ยกินเหี้ยอะไรเข้าไปเดี๋ยววันนี้อ๋อ แม่นเหลือเกินแม่นเหลือเกิน
ตายอีกตายอีกตายอีก
เอาตะกินตายมาแล้ว
วันนี้ตามอสพกมีดมาด้วย
ใช่อ่ะออกเป็นไปพี่อ่ะ อย่าตายนะผมเจ็บอยู่แป๊บนึง
คนที่โดนยิงร้องเลย
อ่ะ
ปืนบอดลุยคลังแสงครับชาเลนจ์
เหี้ยผมผ่าตัดอยู่ดิ ปืนธรรมดาเกาะเต็มยังเอาตัวไม่ค่อยรอดให้ผมเอาปืนบอทไปลงคลังแสงก็เจอกันพอดีแหละครับ เออ ไอ้เหี้ยมันเอาตะกิบไปแล้วว่าทุกคน ตาหนุ่มก็ตายแล้วเหรอ
โดนไม่ตายโดนแขนอะ
มันลากตาหนุ่มไปกินแล้วด้วยเหรอ
ไอ้เรื่องตายคนแรกเลย
โอ้โหลากผมคนแรกเลย
ไอ้เหี้ย แป๊บนึงกันอะ
เป็นจุดแล้ววะ
อ้าวผมเห็นแล้วเมื่อกี้
ปวดแป๊บ
ขออีกทีดิขออีกทีขออีกทีขออีกทีอ่ะ แป๊บนึงนะใส่กระสุนเฮ้ย
นะ
วุ้ย มาตามผมวะไอ้เหี้ยหูอื้อ
ทำคลิปแต่ละคลิปที่ชอบมากๆนะมันดูเพลินหายป่วยเมื่อไรแล้วลงบ่อยๆน้องบ่าวขยันลงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
บอดมาอีกเนาะ
โอ้ย
มันมาแล้วมันอ้อม
มาสมอส
เออนี่
เอาก่อน
เที่ย ไหนวะ โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
ยิงเจ็บเลยครับบอล
เฮ้ย มึงเป็นอะไรกับกูนักหนาเนี่ย เขี่ยแม่งไปก่อน ตาย
ไป
ตายปะ
บอล
ตายปะ ลูกบอลไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียว ลูกปืน ลูกปืนหมด
แม็ก มาแล้ว แทงรถแทงรถ ออกหลังออกหลังออกหลัง
วัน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 
ผมก็หวั่นเนี่ย ไม่ได้ใส่แม็กดี
มาแล้ว
ถ้าเองไม่เข้ามาข้าจะเข้าไปหาเองแล้วนะ ไอ้สำลี ถ้าสำลีไม่เข้ามานี่พี่จะไปหาสำลีแล้วนะ
ตาย ลิงตายอ่ะ
ไหนวะ
หลังอันนั้นอ่ะหลังต้นไม้อ่ะ อยู่หลังพุ่มมาตะมัด
ปุ่มวิ่งมันหยุดหยุดเนี่ยของผมอะ
ได้ละ
อุ้ย
รับรับรับ
เหนื่อยวะแป๊บนึง <laughs> ปวดแขนหมดแล้วเนี่ย
เลยก่อนแล้วนะ
มันโผล่มุมนั้นเลย
น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
หมดไอ้เหี้ย อะไร ฮะ ใช่เหรอครับมี donate 200โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อกี้200 donate ว่าไงล่ะครับ donate มาใหม่ได้ เมื่อกี้ donate 200ว่าไงล่ะครับ
ไม่หมายถึงไอ้ตัวนอกไงที่
อ๋อ
สุดหนัด
ตะมอยิง
ตัวนอกนู้นเลย
น้องบ่าว 55เอาจนได้ผ่าน
เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อนไปดูศพนอกก่อนนะครับ ศพหนึ่ง ก็อุ้ยเฮดโฟว่ะ มาสเตอร์คนไทย เดี๋ยวนะ
มันอยู่นู่นเลยตรงริมถนนน่ะ
อ๋อนี่ผมยิงตัว <laughs> ผมยิงตัวได้ตายไปตัวด้วยโอ้ยิงไปกี่ตัววะเนี่ยตายเนี่ย อันนี้ sniper
หายป่วยเมื่อไรขยันลงคลิปเลยน้องบ่าวพี่ชอบช่องน้องดูสนุกสุดๆอย่าลืมลูกซองนะ55
อ๋อได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอผมตายก่อน อ๋อ
อีกศพน่าอยู่นู่นเลยอะตะมอส
ขอเป็นคนหิ้วของสัก
ตรงริมถนนนู่นเลยนะตรง
2-3 ตา 55
โอ้ย <laughs> น้ำโมขอบคุณครับขอเป็นคนที่ของ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นกำลังใจให้ครับ @and @and @.
อุ้ยขอบคุณครับผม แม่ไม่ได้มา stream นานเนี่ย donate เหมือนเก็บกดเหมือนกันนะครับบางทีไม่รู้ไปร่ำรวยมาจากไหนฮะแต่ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดีเยี่ยมเลย
ผมอยู่
ชอบดูพี่มากครับ
โอ้ขอบคุณครับ save แรกเลยเหรออ๋อนี่ ขอบคุณมากเลยครับ100เยส อันนี้ มีแต่ป่าเนี่ย
มีแต่ป๋าวันนี้ยินดีต้อนรับกลับมาหลังจากหายไปหลายวัน
<laughs> กราฟกำลังดีครับกราฟกำลังดี แต่อย่าทักนะ อย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งทัก โอ้บวก130อ่ะยิงไป6ตัว โอ้เอกนี่ขายทิ้งไปเถอะผมซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ เมื่อกี้คนดู donate มาเนี่ยบอกว่าขอคลังแสงหน่อยถ้าเราไม่เล่นเนี่ยมันจะเป็นการเสียน้ำใจครับแต่เสียเงินในบัญชีเนี่ยไม่เป็นไรก็เข้าไปเอาไม่ได้เหมือนกันนะ
เนี่ยพอตัวจอ
เย็ดโคตรชิง เฮ้ย
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เอา
I am Optimus Prime.
เนี่ยข้างหน้าผมเลยอ่ะ
ผมตาย ไม่เข้าก็ไม่เข้า โอ้ย โอ้ ไม่ทันอีกแล้ว โอ้โดนหัว
โอ้
คือถ้าเขาหยามด้วยการยิงหัวอะไรอย่างนี้คือไม่ได้ละครับต้องหาอะไรมันแข็งๆมากันหัวหน่อยละยืนดูเลย
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวกูทะลวงเองเดี๋ยวไม่เป็นไร
เจอ M61
หน่วยทะลุทะลวงเองเดี๋ยว ให้มันรู้ไป
ผมรู้ว่าคอนเทนต์
อ๋อจริงคอนเทนต์จริงครับนี่ไงคอนเทนต์เรียกน้ำตาเรียกน้ำตาจากคนดูครับ อุ้ย เดี๋ยว มันเซ็ต Happy Meal หรือเปล่าเนี่ยตาเมื่อกี้เราไม่เอาจริงกันเฉยๆครับโยนเกมไง ตาเนี่ยเอาจริงละ
เสียงยืน
ตายหนึ่ง ผมเจ็บหนักกับตัว อยู่ข้างบนเนี่ยตัวหนึ่งไอ้ตรงบนเขาอะไอ้ไม่ใช่บนเขาเนินข้างหน้าเลยเนี่ยเนินข้างหน้าเนี่ยตัวนึง การ์ดฟงการ์ดฟ้าเนี่ยคือถ้ามันไม่ drop ผมก็คงไม่ซื้อหรอกครับเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น มา เอาแล้วนะครับ <coughs> แผ่นซีดีอะทำพิธีเรียกแผ่นซีดีก่อน
ลงเซต5ไปโดนแต่ต้นออกเข้าอาวีเลย
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนสวัสดี ขอสักหน่อยละกัน โอ้โห <laughs> มันให้ ผมไม่กำลังจะดีใจว่าไอ้เหี้ยกูได้ของสี่ไอ้นี่เต็มไปนี่เลยอ่ะเต็มเซฟเลยอ่ะไอ้เหี้ย
นิกนิกว่าหล่อมาจากกล้าคนดีคนเดิม
อุ้ย อุ้ยแม่งมาว่ะสิงโตว่ะ แต่ M995 นี่ไม่กล้าเอาจากเซฟเลยอ่ะแม่งแทบจะแพงกว่าสิงโตอีกเนี่ยสามแถวอ่ะ อยู่หน้าประตูเลย มัน ปีนตัวหนึ่งเออ โอ้ยโอ้โห จะเล่นแบบสี่เฮียเนี่ยอุ้ยสองนี่ไง M61 ไอ้เหี้ยมันเล่น M61 กันแล้วมาดิพอกูไม่ใส่หมวกดีๆมึงก็ยิงหัวพอกูใส่หมวกดีๆเสือกเอากระสุนดีๆมายิงตัวกูอีกชิบหายกันหมดครับเจอแบบนี้แต่แน่นอนครับถ้าเขาเอา M61 มายิงเราแบบนี้เรายอมไม่ได้ไงอย่าหยองอย่าหยองอย่าร้องอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ ป่าน้ำตาไว้สู้สิสู้ไหม
ในใจนี่ ในใจนี่คือน้ำตาไหลแล้วนะ
สู้ไหมล่ะถามแค่นี้แหละถ้าตายอยู่แล้วยังสู้ไหม
ไม่สู้
<laughs> มึงตอบไม่ดังเลย มึงตอบไม่ดังเลยอ่ะ อ๋อยังไม่ได้ซื้อหลีกดำนี่ว่ะ สิงโตมึงไม่ต้องอยู่นานไอ้เหี้ยตัวนี้เนี่ยตัวซวยเลย
ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา
เอาไหว
บอกกับกูอะไร
ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่
ไอ้เหี้ แตกอีกแล้ว
ฉันจะเป็นราชาจ่าฝูงลิงให้ได้เลย
ไม่ตายโอ้อะไรวะเนี่ย
ข้างหน้าพี่อะปอ
สวยหมด
ล้างยิงให้หมด
ตะกิมตายเหรอ
ตัวเอ็กตายแล้วเหรอข้างหลังอ่ะ
ไม่รู้ดิ เออเอ็กตายยังวะ
ก็ตายแต่คิมยังไม่ตาย
ใครตายอ่ะ
นี่โดน AX อีกแล้ว
โอ้โหปวดตาเสียไปสองราย
นะ
แป๊บนึงตะกิมผมเจ็บ ใช่
จัด AX50 ให้ดูสัก 2-3 ตาหน่อยครับ
โอ้ เอ็กเหรอครับ สักครู่นะครับก็ได้ แต่เอ็กนี่ต้องแบบสองเลยอะ
แล้วเขาเห็นเราตึงไงเขาไม่ไหวหรอก
ไอตาไหนตายเนี่ยก็เจ็บหนักชิบหายครับตาไหนที่รอดก็แบกของเพื่อนเต็มเป้ไม่ได้อะไรเลย
พี่ที่เขาไม่มา
จี
ล่างพี่
ตาย
ไอ้
เออสวย
อุ้ย
โหเซตใหญ่ด้วยนะเนี่ย
ตาย เป็นหกที่จริงมันไม่ตายตัวเนี้ย
โอ
ผม้รูดก๊อกมันไม่ตายอ่ะ
ย ของแบบหอมๆเลยอะ
โอ้ย
เอาสองแล้วตาย
สมอ
สามสามสาม สามนัดตาย
ตรงไหนอ่ะ
200 200
บอเนี่ย
โอ้โห แต่งเต็มด้วยนะโอ้
เอ๊ะสมอสเข้าตึกอ่ะไอ้นี่ตายหมดอ่ะ
เบส
กูเสียวจะเป็นอย่างอื่นมากกว่า
<laughs> มึงหมิ่นนะบ้านมึงไม่เชื่อใจในพี่มึงนะ
หนีวะหวัด
มา
ปาระเบิด
ปาระเบิดปาระเบิด
เลียสองตัวเลยวะ
ไปแล้วไปแล้วมันไป อีกมันไปอีกลูกหนึ่ง ชิดแล้วพี่มันชิดแล้วชิดหน้าพี่เลย ทิ้งกระเป๋า
ตายยัง อ้า โอ้ไม่ตายโดนปะวะ
นิดเดียวเอง
เฮียตายไปตัวหนึ่ง
ถ้าโดนน่าจะโดนท้องพี่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่เล็งต่ำ
โอ้ไม่โดนเสียดายนะสุดท้ายโอ้โห เสียดายครับ นัดสุดท้ายไม่โดน ไม่ให้กูหล่อเลยก็ไม่ได้ ปืนกลก็เล่นไปแล้วสไนก็เล่นไปแล้วมาถึงตาลูกซองกันบ้างดีกว่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างล่างบักดาวประตูดักดาวประตูดิ
เข้ามาเลย
อันนี้บอท
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่บอกบอดเนี่ยโดนยิงกับแตกเอ้ยมาลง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 
ตายตายมาตายหนึ่งมาตายหนึ่ง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยระเบิดโอ้โหตาย มาตายหนึ่งแล้วมาตายหนึ่งแล้ว
ไอ้นี่มันอยู่หน้าพี่มันไปไหนวะ ตายน็อกหนึ่งไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมเห็นได้มันไปไหนวะ เจียเอ้ยขาไปหมดเลย
นู่นข้างล่างข้างล่าง
ตาหนุ่มโดนปืนพกยิงตายเหรอ
ไม่ใช่โฟก
ปืนกลขวามือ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 
ไปกวนไปกวน ใต้เนินใต้เนินใต้เนิน
เฮ้ยเนินล่าง
เฮ้ยกระโดดไปเลยเหรอ
อ้าวตายมัน เฮียลุงหมดพอดี ตาหนุ่ม ไหวทันอยู่
นี่มันไม่ซ้ำอ่ะ
เฮีย
พอดปะเนี่ย
บอส
บอส
โอ้ยโอ้ยโห
เรียบร้อย
ไหนแกลองหลับตายิงดูดิ
บอสศพพี่มอสนี่หว่าเมื่อกี้นี้
ลองหลับตายิงบอสดูดิชีวิตผมเนี่ย เอา
เฮ้ยโดนตำรวจ มันจะแอบอ่ะ
กูเชื่อแล้ว
ไอพวกเข้าที่หลังอิ่มเลย
ไอ้เอาเซตองเซตหกไปทิ้งเล่นกันอะเราอะแม่งโคตรรวยอะ